วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน
ร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ในรายการคุณค่าอารยธรรม โดยสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร
โอ้ย มาละเวยมาละวาตีกลองสามชาสุรชัยจะร้องเพลงเอา
เพื่อนฉันเป็นลาว ตัวขาวน้อยมนมน ฐานะยากจนแต่เป็นคนน้ำใจไมตรี เนื้อตัวก็ใสสะอาดเขาพองผาดสง่าราศี น้ำใจยิ่งดูเข้าทีก็เพราะมีความหวังตั้งใจ น้ำโขงไม่เคยขวางกันน้ำจันไม่คดโกงใคร น้ำใจสามัคคีเมื่อไรยกจอกยอมใจสัมพันธไมตรี
กระลึกกลึกน้ำคงไม่เคยขันความสัมพันธ์ น้ำจันไม่เคยแบ่งชาติชนใด มา ละเวยมา ละวาตีกลองสามชาสุราชัยจะร้องต่อเสิร์ช
เพื่อนฉันเป็นยวน ชอบชวนฉันเล่นเปลไกว
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะถึงเวลานัดหมายของรายการคุณค่าอารยธรรมอีกแล้วนะคะดิฉันดวงใจพงศรีชมพูค่ะในนามของสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะนะนำโดยนางงาคาราวานสุรชัยจันทิมาธรและคุณแอดคาราบาวยืนยงโอภากุลนะคะกับบทเพลงสุรชัยสามชาค่ะทำหน้าที่นำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการของเรานะคะพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีค่ะบ่ายโมงเศษๆนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะมน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะแล้วก็มีทางวิทยุออนไลน์ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู เอฟ เอ็ม เรดิโอ ดอท คอม ค่ะรายการคุณค่าอารยธรรมก็เหมือนเดิมค่ะนำร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะคะหลากหลายเรื่องราวจากประเทศต่างๆที่อยู่ในลุ่มน้ำโขงแล้วก็ลุ่มน้ำสารวินมีหกประเทศด้วยกันค่ะจีนพม่าลาวเวียดนามกัมพูชาแล้วก็ไทยค่ะนะคะหลากหลายเรื่องราวสลับสับเปลี่ยนมาเล่าสู่กันฟังค่ะ พบกันวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตรงกับวันแรมสองค่ำ เดือนสี่ ปีมะเส็งตามปฏิทินหลวงและปีมะโรงตามปฏิทินโหราศาสตร์ค่ะ คุณฟังเราช่วงนี้ไปไหนกับใครก็บอกแม่อากาศร้อนจริงๆนะคะ หลับตารอเมื่อไหร่จะถึงสงกรานต์จะได้เล่นน้ำ <laughs> เด็กๆบอกว่าเล่นน้ำตอนนั้นจะได้ไม่โดนว่าไม่โดนดุเนาะ ทำใจเย็นๆไว้ก่อนค่ะ อากาศจะร้อนยังไงก็นะคะ คุณผู้ฟังคะก่อนจะถึงวันสงกรานต์เนี่ยเดือนหน้าอุ้ยมีวันสำคัญเยอะแยะเลยนะ ถ้าจะนับดูดีๆ ทั้งจีนทั้งไทยนะคะ เริ่มต้นเดือนเลยค่ะ วันที่สองเมษายนเป็นวันสำคัญนั่นคือวันอนุรักษ์มรดกไทยนะคะ ซึ่งทางสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรเราก็มีกิจกรรมในวันสำคัญวันนี้ด้วยนะคะ โดยเราร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลก สภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก และสภาวัฒนธรรมเทศบาลจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ร่วมกันจัดกิจกรรมงานวันอนุรักษ์มรดกไทยขึ้นนะคะ อุ้ยมีอาหารทางวัฒนธรรมชื่อแปลกๆมาให้ได้ชิมกันด้วยนะคะ อย่างอีโอ๊กเนี่ยใครรู้จักบ้างข้าวเปิบเนี่ยนะคะ เดี๋ยวลองฟังนะ รวมถึงการเสวนาทางวิชาการภาษาถิ่นกับชาววัฒนธรรมด้วยนะคะ สองเมษายนวันนี้เรามีรายละเอียดมาฝากกันในช่วงที่สองของรายการคุณค่าอารยธรรมค่ะ เป็นเรื่องเป็นราวกับชาวสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินค่ะนะ หลังจากนั้นช่วงที่สามนะคะ ตอบสบายได้รางวัลค่ะ ตอบง่ายๆค่ะ ตอบคำถามง่ายๆหน้าไมค์เนี่ยถามตอบกันหน้าไมค์คำถามก็มาจากเรื่องราวในรายการของเรานี่แหละค่ะนะง่ายๆตรงไหนสำคัญสำคัญตรงนั้นแหละค่ะเป็นคำถามแน่ใบให้ก่อนเลยเนาะอย่างที่บอกไปวันนี้เนี่ยเราจะเล่าเรื่องของกิจกรรมงานวันอนุรักษ์มรดกไทยดังนั้นในช่วงแรกเกร็ดอารยธรรมเขาก็มีเรื่องราวของวันสำคัญวันนี้มาเล่าสู่กันฟังเหมือนกันนะเอ๊ะมีความเป็นมายังไงเนาะวันนี้มาฟังกันเลยในช่วงแรกค่ะเกร็ดอารยธรรมค่ะ
เกร็ดอารยธรรม
พี่วิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ไหว้สวยเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
ไม่ได้หรอกนะ น้องจะไปประกวดมารยาทไทย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
โหพี่แค่คำพูดยังไม่พอนะ ยังจะมาเชื่อเฉือนน้องด้วยสายตาอีก นอกจากจะไม่ให้กำลังใจน้องเนี่ย พูดอย่างเงี้ยน้องไปถอนตัวจากการประกวดซะดีละมั้ง
อืมพี่ก็ว่างั้นแหละ
พี่วิน
อ่ะล้อเล่นอย่างน้ำปรุงอะทำได้อยู่แล้วว่าแต่จะไปประกวดงานไหนล่ะ
เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย คือว่าน้องอ่ะจะไปสมัครประกวดมารยาทในวันอนุรักษ์มรดกไทยค่ะ
อ๋อวันที่สองเมษายนวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเหรอ
ใช่แล้วจ้าเนี่ยพี่น้ำปูงยังสมัครตอบปัญหาชิงรางวัลอีกหนึ่งรางวัลด้วยนะคะ
โอ้โห หลายอย่างจริงๆเลยเนี่ยถ้างั้นต้องประลองปัญญาหน่อยสิเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าวันอนุรักษ์มรดกไทยมีความสำคัญยังไง
สบายมากค่ะพี่ฟังนะวันอนุรักษ์มรดกไทยเนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์มรดกไทยในสาขาต่างๆทั้งพุทธศาสนาภาษาไทยวรรณกรรมประวัติศาสตร์แล้วก็โบราณคดีแถมยังมีทั้งด้านงานช่างสถาปัตยกรรมแล้วก็สุดท้ายเป็นด้านดนตรีไทยค่ะ
โหสุดยอดจริงๆแต่พี่ว่าแค่เทิดพระเกียรติไม่พอนะพวกเราคนไทยต้องเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ในการอนุรักษ์และหวงแหนศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะพี่วิน
แล้วน้ำปรุงรู้หรือเปล่าว่าวันอนุรักษ์มรดกไทยมีมาตั้งแต่เมื่อใด
ทำไมน้องจะไม่รู้ล่ะพี่น้องท่องมาวันอนุรักษ์มรดกไทยนะคะจัดตั้งขึ้นในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และจากนั้นนะคะก็มีการจัดตั้งกองทุนอนุรักษ์มรดกไทยขึ้นในทุกจังหวัดของทั่วประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนคนไทยได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของไทยค่ะ
แหมบอกท่องแหงนั่งอ่านอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่เป็นไรตบมือให้เก่งจังเลย
ขอบคุณค่ะพี
เดี๋ยววัน่ที่สองเมษาพี่จะให้กำลังใจน้องเต็มที่เลย
จริงๆนะคะพี่วิน
จ้า
เกร็ดอารยธรรม
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง มิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานิน พระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่ง ซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี
เป็นเรื่องเป็นราวกับชาวสถานอารยธรรมศึกษาโขงสาละวิน
นำคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุณค่าอารยธรรมนะคะเป็นเรื่องเป็นราวกับชาวสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินค่ะบทเพลงที่จบไปนะเพราะๆซึ้งๆและยังความหมายดีด้วยนะคะเอกลักษณ์ไทยของเสียงร้องของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะเพลงนี้ได้พิสูจน์ให้เราเห็นนะคะว่าโอ้ยคนไทยเราเมืองไทยเราประเทศไทยเราเนี่ยมีของดีอยู่ตั้งมากมายหลายอย่างอยู่ที่ว่าเราจะแกล้งลืมทำเป็นไม่รู้จักไม่ชอบหรือเปล่าแค่นั้นนะคะเป็นหน้าที่ของลูกหลานไทยทุกคนนะคะในการอนุรักษ์หวงแหนและก็สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของไทยเขาเรานะคะที่มีมาแต่ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดเลยก็ว่าได้นะคะเมื่อกี้เนี่ยพี่วินกับน้ำปรุงเขาเล่าเรื่องของที่มาของวันอนุรักษ์มรดกไทยให้ฟังไปแล้วนะคะแต่เกรงว่าน้ำปรุงอาจจะสอบ ที่ว่าจะไปไม่ใช่สอบสิที่ว่าจะไปประกวดตอบคำถามจริงรางวัลอาจจะไม่ผ่านนะคะเพราะว่าลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่า สาเหตุที่ตั้งวันที่สองเมษายนพูดง่ายๆนะ <laughs> จัดตั้งวันที่สองเมษายนเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยว่าเอ๊ะทำไมต้องเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพในวันนั้นเพราะว่า วันที่สองเมษายนเนี่ยเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะเพราะเหตุนี้เองวันที่สองเมษายนก็เลยเป็นวันสำคัญของคนไทยทุกคนเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยค่ะรู้แค่นี้ไม่พอรู้แค่ปากไม่พอรู้แค่ใจไม่พอต้องลงมืออนุรักษ์สืบสานด้วยนะคะ ได้รู้แล้วว่าเออวันอนุรักษ์มรดกไทยมีที่มายังไง ทุกหน่วยงานทุกสถานที่นะจะว่าไปแล้วก็ร่วมกันจัดงานในวันสำคัญวันนี้ค่ะรวมถึงทางสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยนะคะว่าเราจะจัดกิจกรรมงานวันอนุรักษ์มรดกไทยอย่างไรบ้างเนี่ยไปฟังจากคุณเอกชัยโกมลค่ะหัวหน้างานส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
สภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ร่วมกับ มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลกแล้วก็ชาววัฒนธรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ได้จัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยขึ้นนะครับปีนี้เป็นการประสานความร่วมมือกันในหลายภาคส่วนโดยเฉพาะของชาววัฒนธรรมนะครับก็จะจัดขึ้นในวันที่สองเมษายนนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณลานหน้าหอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลกครับเริ่มกันตั้งแต่เช้า ในช่วงเช้านะครับก็จะมีพิธี นะครับถวายราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็จะมี ผู้แทนนะครับ โดยท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกครับท่านดอกเตอร์เปรมฤดีชามพูนทประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธาน ท่าน นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านบุญทรงแทนธานีและในส่วนของมหาวิทยาลัยนเรศวรเองเนี่ยนะครับก็จะมีท่านผู้อำนวยการสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินท่านดอกเตอร์วศินทร์ปัญญาวุตระกูล จากนั้นก็จะมีในส่วนของประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอ ของจังหวัดพิษณุโลกทั้งเก้าอำเภอนะครับประธานสภาวัฒนธรรมตำบลแล้วก็สภาวัฒนธรรมเครือข่ายตามพระราชบัญญัติว่าด้วยสภาวัฒนธรรมชุดใหม่นะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นะครับก็จะมี กิจกรรมอย่างเช่นการออกร้านอาหารทางวัฒนธรรมนะครับเราก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมทางการกินนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ใกล้ตัวที่สุด มีตรงนี้เราก็อิ่มอร่อยกันในงานตลอดอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีข้าวเปิ๊บนะครับอีโอ๊บนะครับน้ำสมุนไพร เรารู้สึกว่าเวลาเราคุยเรื่องวัฒนธรรมเนี่ย เราขาดไม่ได้ครับเรามีชาติพันธุ์หลายๆชาติพันธุ์อยู่ร่วมกันนะครับเราก็มีน้ำเหลียงจุ้ยนะครับซึ่งเป็นน้ำสมุนไพรของชาวจีนนะครับก็มามาทำเป็นอาหารว่างให้เรารับประทานกันถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ยเราก็มีไว้บริการอยู่แล้ว จากนั้นเราก็จะมีการอมอบเกียรติบัตรนะครับเพื่อแสดง ความยินดีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาววัฒนธรรมที่ทำงานทางด้านวัฒนธรรมนะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกครับก็จะมอบให้กับประธานเครือข่ายวัฒนธรรมของเทศบาลนครพิษณุโลก และในส่วนของมหาวิทยาลัยนเรศวรเองเนี่ยท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิรพรสถาปนาวัฒนะเนี่ยนะครับท่านเป็น เรียกว่าได้เป็นปูชนียบุคคลทางด้านประวัติศาสตร์นะครับท่านก็ได้เขียนตำรับตำราค้นคว้านะครับแล้วก็ในปีนี้ครับท่านได้มีหนังสือ ออกมาหนึ่งเล่มนะครับรวบรวม สถานที่อันเกี่ยวเนื่องด้วยองค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับหลังจากที่ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตน์ไปแล้วเมื่องานพระราชทานปริญญาของมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อเมื่อปีที่แล้ว ท่านก็เลยมีดำริว่าจะส่งผ่านให้กับดอกเตอร์วศินทร์ปัญญาวุตระกูลนะครับท่านผู้อำนวยการสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินเนี่ยได้ส่งมอบให้กับสภาวัฒนธรรมที่มาในวันที่สองเมษายนนะครับสภาวัฒนธรรมที่มาร่วมกิจกรรมในวันอนุรักษ์มรดกไทยเนี่ยท่านก็บอกว่านำผลงานเนี่ย ไปมอบต่อเพื่อท่านจะได้ประโยชน์เพราะพิษณุโลกเองเนี่ยก็เป็น อะไรเมืองพระราชสมภพนะครับพระราชวังจันทร์ก็บอกอันนี้ก็น่าจะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากนั้นก็จะมีการเสวนานะครับมีมีการเฉลิมพระเกียรติมีออกร้านก็มีเสวนาวันนี้เราจะมาพูดเรื่องภาษาถิ่นกับชาววัฒนธรรมนะครับสังเกตว่าความหลากหลายทางภาษาของพิษณุโลกเนี่ย เยอะนะครับเยอะมาก เราอยู่อำเภอเมืองแม้แต่อำเภอเมืองครับต้องบอกว่าต้องระบุว่าอยู่ตำบลไหน นะครับถ้าอยู่ในตำบลในเมืองก็จะพูดภาษากลาง มีเหนือบ้างเพี้ยนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดไปในส่วนของบ้านกลาง ในความเป็นบ้านกลางเนี่ย ความไพเราะของภาษาถิ่นบ้านกลางเนี่ยถ้าท่านใดยังไม่เคย ฟังเนี่ยนะครับก็จะรู้ว่า นี่แหละคนบ้านกลางเขาจะพูดด้วยภาษาด้วยสำเนียงด้วยน้ำเสียง นะครับเป็นเอกลักษณ์ของคนบ้านกลางหรือจะขึ้นไปแถบทาง ทางที่ราบสูงที่สูงของของเมืองพิษณุโลกนะครับก็จะเป็นภาษาในของชนกลุ่มน้อยนะครับที่อยู่ในพิษณุโลกรอบๆกันนะครับและเราก็จะมีการถ่ายเทวัฒนธรรมจากภาคกลางบ้างภาคเหนือบ้างภาคอีสานบ้างนะครับมาหลอมรวมอยู่ในความเป็น พิษณุโลกวันนั้นท่านที่จะมาในส่วนของ งานวันอนุรักษ์นะครับมาร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล แด่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมในส่วนของงานศิลปะวัฒนธรรม วันอนุรักษ์มรดกไทยเนี่ยครับก็จะได้รับรู้รับทราบนะครับมาร่วมงานกันอย่างน้อยก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันในงานวัฒนธรรมในงานวันอนุรักษ์ครับ
แหมมีหยอดคำหวานด้วยเนาะคุณเอกชัยโกมลค่ะหัวหน้างานส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะมาร่วมงานกันนะคะวันอังคารที่สองเมษายน แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะที่ลานหน้าหอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะมาร่วมกันเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะมาชิมอาหารทางวัฒนธรรมด้วยกันอย่างที่คุณเอกชัยบอกไปข้าวเป๊อเป็นยังไงอีโอเป็นยังไงน้ำเหลียงจุ้ยเออชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงเนาะแล้วก็มาฟังการเสวนาหัวข้อภาษาถิ่นกับชาววัฒนธรรมด้วยกันนะคะ แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะที่ลานหน้าหอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะคุณผู้ฟังค่ะอีกนิดนึงค่ะมีอีกสองงานค่ะที่หอศิลป์อาคารวิสุทธิกษัตริย์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับนิทรรศการแสดงผลงานของคณาจารย์และนิสิตสาขาออกแบบทัศนศิลป์ครั้งที่หนึ่งนะคะฝีมือของนิสิตค่ะเรียกว่าเป็นอาร์ตทีซีค่ะเป็นผลงานจบของเขานะคะ เอ่อเป็นนิสิตแปดคนนะคะที่โอ้โหโดนอาจารย์เคี่ยวกรำมาอย่างหนักเลยค่ะถ่ายทอดแปดเรื่องราวมาเป็นงานศิลปะที่สะท้อนเรื่องราวในสังคมด้วยนะคะคนไปเนี่ยที่รับความสนใจมากเลยวันก่อนมีนักเรียนมานะแต่ป หนึ่งถึงมสามเนี่ยไปถ่ายรูปกับตัวจิ้งจกเราเยอะมาก จิ้งจกเป็นงานศิลปะตัวใหญ่เลยค่ะสะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของคนไทยนะคะนิทรรศการแสดงผลงานของคณาจารย์และนิสิตสาขาออกแบบทัศนศิลป์ครั้งที่หนึ่งจัดถึงพรุ่งนี้นะคะวันสุดท้ายแล้ว แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งนะคะที่หอศิลป์อาคารวิสุทธิกษัตริย์อันนี้อยู่ชั้นสองนะคะแต่ก่อนจะถึงชั้นสองเนี่ยชั้นหนึ่งเรามีอีกหนึ่งนิทรรศการค่ะนิทรรศการศิลปะเพื่อการเรียนรู้ Art to Learn นะคะโอ้นี้เป็นผลงานของบรรดาปรมาจารย์บรมครูทั้งหลายเลยค่ะกับผลงานจิตรกรรมแล้วก็สื่อผสมจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นนะคะฝีมือของครูอาจารย์ผู้สอนศิลปะในสาขาทัศนศิลป์ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะมีมาจากภาคใต้ด้วยภาคอีสานก็มีนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นค่ะแล้วก็ศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศเราด้วยประเทศไทยประเทศจีนแล้วก็ประเทศลาวค่ะมากกว่าหกสิบคนนะคะกับหนึ่งร้อยสี่สิบผลงาน Art to Learn จัดถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์ค่ะดังนั้นเนี่ยเราก็จัดถึงวันเสาร์เนาะ วันเสาร์อย่างที่วันจันทร์เราก็ยังเก็บไม่เสร็จหรอกนะก็มาชมได้นะใครอยากชมเอาละสองนิทรรศการเล่าสู่กันฟังไปแล้วนะคะไปช่วงหน้ากันเลยดีกว่าค่ะเตรียมตอบคำถามในช่วงตอบสบายได้รางวัลค่ะ
ตอบสบายได้รางวัล
ช่วงสุดท้ายของรายการคุณค่าอารยธรรมค่ะถามอะไรดีล่ะเอาแล้ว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 ไม่ทันเตรียมตัวนะ เอาเรื่องที่เราคุยกันในช่วงที่สองแล้วกันเนาะนะคะช่วงที่สองเป็นเรื่องเป็นราวกับชาวสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิทย์นะคะในวันอังคารที่สองเมษายนเราจะจัดกิจกรรมวันสำคัญอยู่วันหนึ่งนะเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมมรดกไทยอยากทราบชื่องานหรือว่าชื่อวันสำคัญวันนั้นนะคะว่าชื่อว่าอะไรนะคะ ศูนย์ ห้า ห้า ส องหกหนึ่ง ห้าหกเจ็ด ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด นะคะ วันอังคารหน้า สอง เมษายนช่วงเช้าถึงเที่ยงนะ เราจะจัดงานกิจกรรมสำคัญกันที่ลานหน้าหอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลกอยากทราบว่าเป็นงานเกี่ยวกับอะไร ชื่องานอะไรนะเกี่ยวข้องกับวันสำคัญอะไรเอ่ยที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเราก็มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างในวันนั้นนะคะอยากมาชมกันได้แต่ตอนนี้อยากทราบชื่องานหรือว่าชื่อวันสำคัญวันนั้นค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด นะคะมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะแหมงานเราเยอะนะคะของสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรที่ชั้นสองพิพิธภัณฑ์ผ้าอาคารอเนกประสงค์ค่ะกับนิทรรศการออกดอกนะคะก่อนเข้ารายการเราเมื่อกี้ก็ฟังสปอตกันไปแล้วเนาะเสียงสปอตน่ารักน่ารักใสๆนิทรรศการออกดอกภาพถ่ายเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะที่ไม่ได้ให้แค่ความสวยงามอย่างเดียวนะคะยังสะท้อน วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเชื่อของคนด้วยไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวนะคะต่างประเทศก็มีด้วยค่ะอินโดนีเซียเรื่องของเอ่ออิสลามฮินดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะความเชื่อที่มาเลเซียไม่ใช่มาเลเซียที่ไปมาเลยนะที่เขมร <laughs> ที่กัมพูชาด้วยฟังก็มีด้วยเหมือนกันนะคะลองไปชมค่ะภาพภาพสวยๆน่ารักน่ารักโอ้ถ่ายรูปด้วยแล้วสวยค่ะนิทรรศการออกดอกที่ชั้นสองพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะอ่ะอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ให้บอกชื่องานที่เราจะจัดในวันอังคารที่สองเมษายนนะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาที่ลานหน้าหอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะก็เชิญชวนตรงนี้เลยนะคะถือโอกาสนี้ใครที่ได้ชื่อเป็นคนไทยนี่มาคำคม <laughs> มาร่วมงานกันได้นะคะมาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะมาฟังการเสวนาในหัวข้อภาษาถิ่นกับชาววัฒนธรรมนะคะแล้วก็มาชิมอาหารทางวัฒนธรรมฝีมือของชุมชนค่ะคนบ้านๆพื้นบ้านเราเนี่ยแหละทำอาหารมาเออแลกเปลี่ยนชิมกันนะคะสองเมษายน แปดโมงครึ่งถึง เที่ยงนะคะที่ลานหน้าหอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลกเอาละ งานวันนั้นก็คือกิจกรรมงานวันอนุรักษ์มรดกไทยนั่นเองค่ะไม่มีคนตอบก็เฉลยให้เรียบร้อยนะคะเอาละอย่าลืมมาร่วมงานโอ้หลายๆกิจกรรมของเรานะคะของสถานอารยธรรมศึกษาโค้งสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วค่ะวันพฤหัสบดีหน้านะดิฉันดวงใจพงศรีชมพูในนามของสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรจะนำร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้านกลับมาใหม่วันเวลาเดียวกันนี้นี่ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ